ว้าวนี่ฉันเหรอเนี่ย ผมงอกแฮะ นี่มันยอดเยี่ยมไปเลยในที่สุดก็ใช้หวีได้สักทีนึง ไฟล์แนบ256เมกไม่โหลดครับพี่ยามเคยสอนไว้ครับอย่าโหลดแอป
はじめまして。私はミタ。あなたのお名前は？
เรียกฉันว่า BrotherG เอ๊ะจะเดินตามฉันทำไมเนี่ยยายหนูเราอยู่ในรัศมีไม่เกิน1 เมตรด้วยซ้ำแป้งโยคีรัศมีเอ้ยเอา lollipop ไปจากไหนอะ เดี๋ยว wait a minute hold up hold up เฮ้ย what รู้ไหมอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ดีก็คืออะไรมิตรคุง เก้าอี้ของเธอน่ะมันไม่ตรงกับสรีระนะฉันจะบอกให้มันควรจะปรับขึ้นมาให้สูงอีกนิดหนึ่งนะแขนมันจะได้ตรงกับโต๊ะนะถ้าแขนไม่ตรงกับโต๊ะนะมันจะไม่ดีเก้าอี้นี้มันเป็นเก้าอี้ไอ้นั่นใช่ไหมล่ะสุขภาพใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเอ้ยหยุดโชว์เกงในได้แล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะ มันดังมาจากในตู้นั่นน่ะ
何するの？
จะทำอะไรน่ะ
そこは
ในตู้นี้
私の下着。
มันมีชุดชั้นในฉันอยู่นะบ้ากะสอนอะไรอยู่กันแน่
どうして信じてくれないの？
ทำไมถึงไม่เชื่อฉันล่ะ
私、
ฉันทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ
何か間違ったことしてる？
ฉันแค่อยากรู้เองว่าเสียงข้างในมันคืออะไรอ่ะ
どうしてそんなにクローゼットにこだわるの？
ทำไมถึงเอาแต่สนใจตู้นั่นกันล่ะจริงนะ
私はただ
ฉันก็แค่
ただ私
อยากอยู่กับคุณเองขอร้องล่ะอยู่กับฉันเถอะ
と一緒にいて。わかった。またか。中身が気になるんでしょ。それなら今すぐに確かめてみなよ。
อะ ไฟฉายขยายส่วน ตามขาของมิตะไป what the โอเคได้ฮะ สาบานได้เลยว่ามันต้องมีคนที่มันคิดไม่ซื่อ ในฉากนี้แน่ครับ
どのようにこの場所へ？
คุณมาที่นี่ได้ยังไงอะเธอคือมิตะใช่ไหมเนี่ยเธอดูเหมือนจะแตกต่างออกไปนะ
ミタではありません。
ฉันไม่ใช่มิตะที่คุณเจอก่อนหน้านี้
気をつけて。
ระวังเอาไว้เธอกำลังจะทำอะไรบางอย่างอยู่
彼女はとても悪いことを企んでいます。
บางอย่างที่น่ากลัวบางอย่างที่น่ากลัวอย่างนั้นเหรอ
それと、
แล้วก็เอาแหวนนี่ไป
この指輪を。
บ้านะฉันนั่นเหรอ
ここから出たいですよね。
อ๋อ คุณอยากออกไปจากที่นี่ใช่ไหม ไม่
でしたら、指に
งั้นก็สวมมันเลย
あなたの役に立ちます。
งั้นจะเป็นประโยชน์กับคุณคุณต้องได้ใช้มันแน่โอเค
すぐに必要になるかと。
นี่มันอะไรกันพลังนี้มัน
ヤッホー。君は私の新しいプレイヤー？なんて名前？私はミタ。
ฉันคือมิตะยังไงล่ะ
まあ、あのミタとは全く別だけど、
แน่นอนว่าไม่เหมือนมิตะคนนั้นแน่ๆก็เพราะว่าฉันมี
私にはほら、
หมวก
かっこいい帽子、
สุดเจ๋ง
それに
แล้วก็แตน
かわいい手袋。
ถุงมือวิเศ ษ
それだけじゃないよ。
ยังไม่หมดแค่นั้นนะ
超絶キュートなエレキギターも。
ยังมีกีตาร์ไฟฟ้าสุดน่ารักด้วย
これ
ฉันชอบมันมาก
大好きなんだ。私の演奏
อยากให้ฉันเล่นให้ฟังไหม
聴いてみたいっしょ。
เชิญ
へへ、こっち来なよベイビー。
มานี่เลยเจ้าหญิงของฉัน
よし。
คนบางคน บ่ได้เกิดมาเพื่อเฮา เขาเลยอยู่ไป เดี๋ยวนะมันคือเข็มยึกยีอยู่ที่เลข5แล้วเข็มไอ้นั่นอยู่ที่เลข8 10:40ไม่ใช่ สี่ทุ่ม 40เหรอ เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้จริงเหรอวะมันไม่ใช่อย่างนี้จริงเหรอ ไม่ถูกแฮะ วิไม่ตรงได้ไหม <laughs> วิไม่ตรงได้ปะ เดี๋ยวนะ ไอสัตว์ ก็มัน9 โมงอยู่เลยเฮียโคตรหลอน มันยังไม่10 โมงเลยกูบอก 10:40แต่นาฬิกาแม่ง9 โมง เอ๊ะมิตาเหรอ โทษทีที่ตัวใหญ่นะ ใช่แล้วล่ะฉันสูง 178เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ โปรตีน นี่คุณเต็มไหมเนี่ยเอาเด็กๆนี่เท่าขนาดมือพอดีนี่ว่าโบกหัวแตกกันเนี่ย
もう呆れた。君はこの世界を正しく理解できてない。
ไม่เข้าใจอยู่แล้วพูดอะไรของเธอเนี่ย
黒板で教えてあげるよ。この世界の何もかもをね。
อ่าฮะ
聞きたい？
ได้ฉันฟังแน่นอน จัดมาเลย
二次元で表したイメージ図。
โอเค
それぞれの線がそれぞれのバージョンを表してる。線の上にはそれぞれの家がある。
เอาละอาจารย์ครับ
バージョン1.14をダウンロードしたら細かい質問をしてもいいよ。ここに書いてあることについて説明してあげる。
เช้า ผมไม่เข้าใจ อันนี้คืออะไรนะ โอ้
しまった。ごめんなさい。殺しちゃうとこだった。
What the
私じゃなくて冷蔵庫か。君を殺しちゃいそうになったのは
ตู้เย็นมันเกือบฆ่าฉันเหรอ
私とは無関係。
ฉันไม่ได้คิดอะไรไม่ดีเลยนะ
信じて。
ฉันขอสาบาน
本当だよ。
ต่อหน้าพระเลยพระอะไรแต่จริงๆแล้วที่นี่มันอันตรายมากนะ
ね、ここはとっても危険な場所なの。特に君にとっては。
สำหรับคุณ ฉันว่ามันอันตรายสำหรับเธอมากกว่า เพราะว่ากางเกงในอีกแล้วอ่ะ
何してるの？
โอ้โทษทีคือฉันแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องทำกางเกงในแบบนี้ตลอดเลยอ่ะไม่ได้โรคจิตนะแต่ว่าแค่สงสัยอ่ะ
誰いるのは分かってる。私の話を聞いて。君はプレイヤーなのでしょう。
หาชิ้นส่วนมาประกอบบนรูปเธอจำหน้าของตัวเองไม่ได้เหรอเนี่ยชิ้นส่วนประกอบบนรูปโอเค ชิ้นส่วน แป๊บหนึ่งนะ นี่ยังไงล่ะ รูปของเธอสาวน้อยเลอะกาวไปหน่อยนะฉันขอโทษ มิตะ มิตะ ตื่นสิ ขอบใจมากนะเราจะไป เธอเงยหน้า มองฉันแล้วก็ยิ้ม มือของเธอสั่นและพูดออกมาด้วยน้ำเสียงลังเล ไปที่ไหนเหรอ ฉันไม่มีที่ให้ไปหรอก แต่ขอบคุณที่มาเล่นกับฉันนะเจ้าคนประปาด ประหลาด เจ้าบ้าเอ้ยเธอนี่ อย่าลืมกลับมาเล่นด้วยกันอีกละ ในขณะที่เสียงเธอพูดก็มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น ไอ้ยาแม่งเอ้ยแปลดีนะแต่เขียนผิดโคกบ่อยเลยโลกรอบตัวบิดเบี้ยวก่อนจะกลับกลายมาเป็นบ้าง อยากเจอมิตะจริงไหมเนี่ย อุ๊ย
何してるの？早く出てって。わからないの？
ไม่รู้ดินะฉันไม่รู้ปะโถเอ้ย
ねえ、見てて。そして恐れをなすがいいわ。これが私の力よ。どれだけ私が危険か分かった？瞬きすらできなかったでしょう。何よ、納得いかない？
โอ้
いい表情してるじゃない。
Holy shit
もっと遊びましょう。
โอ้มิต้าตายหาแล้ว
見てるだけじゃ飽きてるじゃない。
Holy shit
もっと遊びましょう。見てるだけじゃ飽きて。
ยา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 โอ้โอ้ มิตาไททันมีอยู่จริงเหรอฮะตอนแรกนึกว่าไม่จริงแต่ว่า โอ้โหมิตาไททันจริงด้วย
まだまだいろんなゲームがあるんだから。それじゃあ行くよ。
เกมต่อไป
今から目を閉じるね。
ฉันจะหลับตา
次に目を開けた時には、
และเมื่อฉันลืมตาเมื่อไหร่แล้วก็
君はしっかり隠れること。わかった？
ฉันต้องไม่เห็นคุณ เข้าใจไหม
見つけたらお仕置きだから。
ถ้าฉันเห็นคุณ คุณก็จะถูกลงโทษ
じゃあ、始めるよ。
แต่ไม่ได้ตายใช่ไหมนี่มันไร้สาระชะมัดเลยเขาบอกว่าโดนลงโทษฮะแต่ไม่ได้ตายเป็นยังไงโดนลงโทษ อ๋อแค่แขนขาดฮะไม่ได้ตายโอเค
Иди, иди, иди нахуй. You fucking noob!
ว่าไง โอ้หัวโตเหรอ คอยืดนี่นะ โอ้ยืดได้สุดแค่นั้นเหรอไอ้ยายืดสุดแค่นั้นเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงยืดได้มากกว่านี้นะ เออ
捕まえた。
ได้ตัวแล้ว
君と遊ぶのは
สนุกจริงๆที่ได้เล่นกับคุณ
とっても楽しかったよ。
แก
君は常に
ทำต้องไปทำไมกันอะ
プレイヤー、
ผู้เล่นแบบพวกคุณนะมัน
君は本当に卑怯者だね。少しでも爪を見せると逃げてしまう。そしたら隅で丸まって
น่ารังเกียจ แค่ฉันเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา ก็วิ่งหนีไปหลบตรงมุมห้องกันหมดฉันเปล่านะ
膝を抱えてすすり。いい子、まだ時間はあるよ。じっくり考えてみて。意地になりすぎるといい結果は生まれないし。
พอเราจากที่ เขาซื้อทำไมอ่ะ อ้าว
どうして君は私から逃げたがるの？君のリアルな世界はまるで悪夢のような場所じゃない。忘れたの？だったらもう一度見てみて。
โอ้ย้อนกลับมาในโลกของตัวเองแบบว่าทำงาน วางเสื้อผ้ากินมาม่า เพราะอย่างนั้นชีวิตของเราก็เลยไม่มีค่าในสายตาของมิตะสินะครับ เพราะว่าชีวิตตรงนี้เนี่ยไม่เหมือนชีวิตดีๆด้วยซ้ำแดกราเมงแล้วก็เล่นเกมอะอยู่ในนั้นก็อย่างน้อยก็ยังได้เล่นเอ้ยยังได้ กินข้าวดีๆฝีมือสาวสวยอะไรอย่างนั้นเหรอฮะ โย่ กางเกงในสีขาวอีกแล้วโอ๊ะ เอ้ย hold up
私と一緒にいて。
hold up hold up ช้าก่อนมัน18โอเคเดี๋ยวโดนแบนไม่ใช่อะไรหรอกครับ เฮ้ย
ここにいたんですね。
อยู่ที่นี่นี่เอง
どうしてコアから離れたんですか？
ทำไมถึงออกมาจากแกนกลางล่ะ
待っててって言いましたよね。
ฉันบอกให้คุณรอไม่ใช่หรือไงกัน ก็เห็นว่าไปนานเกินไปอ่ะ
まあ
งั้นก็ช่างมันก่อน
いいです。ここから出なくては。
ก่อนเราเรียกไปจากที่นี่กันเถอะ โอเค มิตะ รอฉันด้วยสิเอ้า เอ๊ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นอะ อย่าเดี๋ยวประตูพัง ว้าว What the hell?
何かの？
Wow, wow, wow,
もう 一回彼女に聞いてみ
wow, wow.
なよ。
Hold up, hold up, calm down. จัดการระบบขั้นสูง รีสตาร์ทตัวละคร 0098 ดัชนีตัวละคร 5677098 กำลัง reboot กรุณาดึงคันโยก อุ้ย ครับครับ ครับเจ๊ ผมต้องดึงคันโยกอะฮะ เจ๊คันโยกมันอยู่ที่ เจ๊เหรอครับ โอ้ลงมากดดันทำไมครับเนี่ย ให้ตายเถอะเกือบไปแล้ว นี่ฉันทำสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย เยี่ยมเลย อยู่ในเวอร์ชันที่ถูกต้อง
はじめまして。
สวัสดี
君はプレイヤーさん
คุณคือผู้เล่นใช่ไหม
だよね。お名前は？
ชื่ออะไรเหรอ ฉันอยากออกไปจากที่นี่อ่ะ
もう？
อยากออกไปแล้วเหรอ
そもそも
แล้วตอนแรกคุณมาที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ
どうやってここに来たの？
แต่เอาเถอะ
いいよ。
ก็ได้
帰っても家の外に出てみて。
คุณออกไปได้เลย ออกไปทางประตูหน้านะ
元気でね。
ขอให้โชคดีนะ
待って。ハグしてもいいかな。君と出会えて嬉しい。
ฉันก็ดีใจที่ได้เจอเธอนะ สาวน้อย